บ้านหลังเก่าที่เราซื้อมามือสอง ราคาถูกจนน่าตกใจ มีห้องแปลกๆ อยู่ห้องหนึ่ง ไม่มีหน้าต่าง มีแค่ประตูเก่าบานเดียว และบนนั้นมีตะปูสนิมๆ ตัวหนึ่งปักอยู่โดดๆ ไม่มีอะไรแขวน เราลองดึงมันออกดู มันแน่นมาก เหมือนเป็นส่วนหนึ่งของเนื้อไม้ แถมดึงไม่ถนัด เพราะดูเหมือนมันจมลึกไปในเนื้อประตูจนเกือบจะหายไปหมดแล้ว พอตกกลางคืน เสียงแปลกๆ ก็เริ่มมา เสียงกระซิบเบาๆ จากในห้องนั้น คล้ายเสียงกรีดร้องแผ่วๆ จนวันหนึ่งเราได้ยินเสียงขูดขีดดังมาจากประตู ยิ่งดึกยิ่งชัดเจน เราเอาหูแนบประตู ได้ยินเสียงเหมือนมีอะไรพยายามดันตะปูตัวนั้นจากด้านใน เหมือนมันกำลังพยายามแทงให้ตะปูทะลุออกมาจากอีกฝั่ง เราเอากระดานมาตอกปิดประตูนั้นไปเลย ไม่กล้าแม้แต่จะมองมันอีก แต่เสียงมันยังคงอยู่ ทุกคืนเรายังคงได้ยินเสียงตอก ตอก ตอกจากด้านในประตูนั่น ราวกับว่ามีบางสิ่งกำลังพยายามตอกตะปูจากโลกอีกฝั่ง เพื่อเปิดทางให้ตัวเองออกมา และเราทำได้แค่หวังว่าตะปูตัวนั้นจะไม่มีทางเข้ามาในโลกของเราได้สำเร็จ ผู้สนับสนุน KMM-TH เว็บเพิ่มยอดไลค์ ยอดติดตาม 24 ชั่วโมง